ฉันแปลกใจ กับคนที่อ่านอัลกรุอ่าน แล้วไม่ได้เข้าใจความหมาย แล้วเขา จะได้อรรถรสในการอ่านได้อย่างไร
บุคคลที่มีความรู้นั้นเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกระดับขั้นของเขา เพราะอันเนื่องมาจากความรู้ของเขาคนที่มีความรู้นั้นคือคนที่เดินอยู่ในเส้นทางไปสู่สวนสวรรค์คนที่ศึกษาแสวงหาวิชาความรู้นั้นคือบุคคลที่นะครับได้สืบทอดมรดกจากท่านนบีและบรรดานบีต่างๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในซูเราะห์อัลมุญาดะละห์บอกว่ายัรฟะอิลลาฮุลลซีนะอามานูมินกุมวัลลซีนะอูตุลอิลมะดะรญาตและอัลลอฮฺจะยกระดับขั้นของผู้ที่มีอีมาน และบรรดาผู้ที่มีความรู้ในหลายๆระดับขั้นฉะนั้นพี่น้องครับท่านอิหม่ามบุคอรีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้บอกว่าอัลอิลมุกอบลัลกอลิวัลอามันนะครับความรู้นั้นจะต้องมาขอดมาก่อนการกับคำพูดและการปฏิบัติฉะนั้นเราจะทำไม่ได้เราจะพูดไม่ได้ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ฉะนั้นเมื่อเราศึกษาความรู้ในสิ่งที่เป็นเรื่องศาสนาเนี่ยมันจะนำเราเข้าสู่สวนสวรรค์และจะทำให้เรานั้นหลีกห่างจากหนทางที่เป็นข้อหลงผิดและก็นำไปสู่เรา ในการลงโทษในวันกิยามะห์ฉะนั้นพี่น้องครับจงศึกษาหาความรู้เพราะนี่คือเส้นทางที่เรากำลังเดินเข้าสู่สวนสวรรค์ของเราในวันโลกหน้า
มาใคร่ครวญอัลกรุอ่านกันเถิด มาใคร่ครวญอัลกรุอ่านกันเถิด